ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแนวทางของชาวอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ลงรายละเอียดไม่ได้ตัดสิน โดยภาพรวม เป็นการให้ความยุติธรรม ของบุคคลที่มีอีหม่าน และเป็นการให้ความยุติธรรมของบุคคลที่หย่อนยานในเรื่องของหลักการศาสนา พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หนึ่งใน หลักฐาน ที่บรรดานักวิชาการได้บอกในประเด็นเหล่านี้มากมายไม่ว่าจะเป็นลียัสดาดูอีมานันมาอาอีมานิฮิม เพื่อที่จะให้พวกเขานั้นเติมเต็มอีหม่านซึ่งกันและกัน วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องอะไร เราจะต้องทำยังไงให้อีหม่านของเรานั้นเพิ่ม แต่ในตรงกันข้าม เราจะต้องรู้ด้วยว่าแก่นแท้ของมุสลิมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ เต็มอยู่ตลอดเวลาบางครั้งมันก็จะหย่อนยาน เหมือนกับมาฟังคุตบะห์ บางคนอาจจะมาด้วยกับอะไรด้วยกับการตั้งเจตนาที่แน่วแน่เพื่อที่จะแสวงหาความรู้จากคุตบะห์ แต่บางคนอาจจะหลับตั้งแต่กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ ก็มีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้น ให้เรารู้ถึงบริบทของแต่ละคนเพื่อที่จะให้เรานั้น สร้างอีหม่านของเรา ให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นแต่เมื่อไรที่เรานั้นลด เมื่อใดที่เรานั้นอ่อนแอหรือว่า ขี้เกียจขึ้นมา ก็อย่าให้เรานั้นได้ท้อแท้ และขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เรานั้นบกพร่อง พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บ่งบอกว่า มุมินหรือว่ามุสลิมนั้น มีความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของอีหม่าน หนึ่งในหะดีษนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันรออามินกุมมุงกะรอนฟันยุกัยยิรฮูบิยะดีฮิ ใครก็ตามที่เห็นความผิด เขามีอำนาจ กุมอยู่ในมือให้เขาเปลี่ยนแปลงด้วยกับอำนาจของตนเองในแต่ละคนในแต่ละภารกิจของคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหน้าที่ของคนเนี่ยก็แตกต่างกันบางคนอาจจะมีครอบครัว ให้เขาทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในบ้านบางคนอาจจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นอิหม่ามหรือว่าเป็นคนที่ดูแลชุมชนให้เขาทำหน้าที่เท่าที่เขามีความสามารถโดยที่คำนึงถึงผลเสียที่ตามมาและก็ผลดีที่ตามมาถ้าหากว่าเราดูในการอีหม่านของเราเนี่ย มันก็จะมีอิทธิพลในแต่ละระดับชั้นต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟะอิลลัมยัสตะติฟะบิลิซานิฮิ หากเขาไม่มีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้